เฮ้ย เราสวัสดีท่านผู้ชมที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยพบกับผมเจ้า Rynam และตอนนี้คุณอยู่กับ LOL ไต่แรงนรกแตกอีกเช่นเคย เสียงผมอาจจะ เหนื่อยๆหน่อยก็นะทำงานเหนื่อยๆและตอนนี้ เป็นเวลาห้าทุ่ม กว่าๆเราจะมาเล่นแรงกัน นะครับ อืมตำแหน่งเราก็ยังเดิม ไป
A few moments later.
โอ้ยมาละ ก็ต้องรอนาน ว้าว กูได้ support แล้วเนี่ยเยี่ยมไปเลย เอาละ มาสักที โอ้ย อู้เอสเรียวสีชมพูเนี่ย เกเรซะไม่มี โอเคเลือกเป็นอันนี้ก็แล้วกัน ไป ไปได้แล้วเอสเรียว มัวเล่นกับเสืออยู่นั่นแหละ ก็ต้อง เอ่อต้องขออภัยทุกคนด้วยว่าช่วงนี้ไม่ได้เล่นแรงเลย มาถึงแรงเกมนี้นะเพราะว่า อย่างที่ทุกคนเห็นครับผมไปเล่นวาโร ผมไปใช้ชีวิตกับ Valorant มาแล้วเพิ่งจะกลับมาเล่นในโหมดของ Unseen Spellbook ก็เลยคิดว่าเรามาลองลงแรงซะหน่อยนะพอดีว่าไปเล่นโหมด Unseen Spellbook แล้วแพ้รัวๆเลย ก็เลยเปลี่ยนใจมาลองเล่นแรงดูเพื่อจะชนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าเกมนี้จะชนะหรือเปล่านะสิ อืม อ่าเขียนวาดผู้กัน S เอสเรียวไม่กล้าเดินมาทางนี้อ่ะ นั่นแน่เสียงดวงไม่มี เอสเรียวมึงจะกลัวอะไรล่ะมันไม่มีหรอก มีกูก็โดนก่อนมึงแค่นั้นแหละมาขอเสือหน่อย เรามาถีบนักบอลให้ตกจากขอสนามกันดีกว่า
You're only given a little spark of madness. You must.
Should I be running? Yeah, I should probably be running.
First Blood สองนาที First Blood อย่างรวดเร็ว เอ้ยมันเสียเปรียบอย่างนี้แหละ ได้เป็น คนเลือก
Why is it taking so long to get back to the action?
ตัวละครคนแรกอะ ไม่เอาตัวมาเคาน์เตอร์แบบ ยับยุยี่เลย มีทั้งแดดและแบ็คชิลพระเจ้า มีแดดจากลูเชียนหลบไปพอยัง มี
Xayah says someone has to die, they die.
แบล็กชิล ป้องกัน ซี ซี หนึ่งขั้นอีก ช่วงนี้ก็กดเลนไปก่อน เอสเดียกูโดน
An ally has been slain.
เอสเลียกูโดนเฉยแล้วเลนกลางกู รอไปสองตัวแล้วชิบหายละ ชิหายแล้ว เด็กเวน ใจเย็นให้เพื่อน นั่นตัวเมนกู
Humans will never understand our kind until they hear the song.
skill ไม่เยอะหรอกแค่มึงมี แค่มันมี spell ให้มันเก็บแค่นั้นแหละโซอี้มันไม่เยอะหรอกเพื่อน อย่าว่าน้องสิน้องเป็นตัว main กูเลยนะเว้ย
Woo! I am so into this. What is
อืม ยังจะโดนล็อกอีก
Ally has been slain.
อืมแลก ถ้าอย่างนั้นก็แลกกันไป
Slain an enemy.
โอ้ยจิบหายเอ้ย
Oh, can't touch this.
กากัสมาข้างหลังแม่งไม่รู้ไอ้หาไม่ได้
I do not wish to kill the mortals.
ปักวอร์ดเอาไว้
I want them to hear the music.
โอเคแต่ก็แลก ได้อยู่ เอาเป็นให้โล่ดีกว่า
I dance because I'm free.
เราเป็น ราคา ให้โล่ดีกว่าราคา วิ่งเร็วไม่เหมาะเท่าไหร่ให้โล่ดีกว่า ให้โล่ดูจะมีภาษีรัศมีมากกว่า
I look around these forests and I see freedom.
นะครับเดินบน ไปส่องดูหุ่นยนต์ตีกับคอมมานเดอร์ ส่วนเลนกลางกูก็สองศูนย์ไปแล้ว <laughs> ยับ อาจจะ ยับแน่ๆถอยมาถอยมา
I will walk in.
Killing spree.
ถอยมา <laughs> เลนกลางกูโดนแล้วเหรอ
I am only as wild as
โอ้โห ชิบหายแม่งเข้าจังหวะบอกไม่ได้ด้วย
The only way to understand.
ฉันบอกจังหวะเข้าให้นายไม่ได้
Move. Dance.
ถอยก่อน ถอยก่อน รับกูด้วยสิแหม่ โอ้โห ชิบหายเลยเยอะเกิน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันเยอะมันเยอะ ชิบหายอย่ามั่วสิ โอเค ถือว่าเก็บงานได้สวย มีต่อด้วยโอ้ชิบหายละ ไป ถอยไป ยังไง โอเค เอาไปแลกกันไป แลกกันไปคนละตัวสองตัว ก็ไม่อยากว่านะแต่ว่ามันสกอร์มันยับจริงๆว่ะ คอนเทนต์ตามช่องจีนอะ คอนเทนต์อะไรวะ ไม่ต้องให้เกิด หา หาก่อนเลย ไปช่วยกลางก่อนเลยงั้นน่ะ
Magic is supposed
วิกเตอร์ยี่สิบศูนย์โหมึงก็เกินไปเพื่อน
supposed to hurt. Ecstasy needs a little fear.
เนี่ยเข้าสิเนี่ย เอา ยังไงจาวันแฟด
They will see my dance. Then
อืม นี่ไง ก็ได้แค่นี้แหละ มากันเป็นฝูง เรียกกูเป็นหมาเลยนะชิบหาย เดี๋ยวฟาร์มก่อนเดี๋ยวทีมด่าพ่อใจเย็นเพื่อนเรายังไม่ด่าเลย ถอยเถอะจริงๆ ถอยไปเอสเดียวชิบหาย นี่มึงแก้แค้นกูคืนใช่ไหมเนี่ย มีแต่ควิกเนสเนี่ย โอเค โดนหลับอีกแล้ว
What humans call magic, we call life.
อืม วิกเตอร์
Humans think that to believe in something you have to be serious.
โอ้โห เกือบได้แล้ว
That's their problem.
ชิบหายแล้ว ถอยไป ถอยกันให้ไวเลย ถอยไปสิ เดี๋ยวจะโดนผงเดี๋ยวจะโดนหม่งหมด ไม่ถอยกันอีกไอชิบหาย อืม มาเคลียร์วอร์ดอยู่ กูมาเคลียร์วอร์ดอยู่ชิบหาย ไป
I don't need to understand the spell. I trust
เออมีคนมาซ้อนกันได้ไหม โอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ยมัน ติดว่ะ เรียบร้อย ตาย เอสเรียวไม่ยอมถอยเลยโอ้โห แล้วมันก็ไปที่เลนกลางแล้วนาซัตกูก็จะตาย อุ้ยไม่ตาย แล้วก็ตายอยู่ดี แล้วมันก็เอาวิกเตอร์ไอ้นั่นมอร์กาน่าไป แล้ว <laughs> โอ้ยไม่พากไม่รู้เรื่องแล้ว ป้อมแรก ตีป้อมแรก อ๋อ อือหือ จิบหาย โอ้โห กาเลนแม่งมาด้วย โอเคแรกเว้ย แล้วก็ตายไปซะเอสเรียว ไม่มีใครคิดจะกันกลางหน่อยเลยเหรอ ท่านผู้เจริญ ไม่มีผู้ใดคิดจะกันกลางหน่อยเลย โอ้โห ดูเหมือนว่ารอบนี้จะแพ้ว่ะโอ้โหกลับมาก็จะแพ้กลับมาเล่นแรงทีแม่งแพ้เนี่ย ไม่นะ แต่ไม่สนอะไม่ว่าจะแพ้หรือชนะก็ต้องเอาลงอยู่ดีอะ เพราะมันก็ไม่ค่อยมีเวลาเล่นอยู่แล้ว มังกรเกิดแล้วเพื่อน มันไม่น่าเอาหรอกมั้งบาลอนอะ น่าจะเอามังกรมากกว่า เห็นไหมบอกแล้วมันน่าจะเอามังกรมากกว่า ที่ผ่านแล้วจะลงไปยองกลางวงเติมดงตีน แล้ววิกเตอร์กูเข้าไปทำไม <laughs> ที่ผ่านละ โอ้ยเจ็บ โอ้โห อย่าบอกที่แคบเด็ดขาด ตายห่า ยังไงวิกเตอร์กูจุก วิกเตอร์จุกจุกวิกเตอร์จุกวิกเตอร์ตอนนี้วิ่งแล้วก็สี่คูณร้อยเมตรแล้วตื่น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 แล้วก็ตาย เออขนาดจาวาเล่นแทงยังเข้าไปละลายอ่ะคิดดูดิ แล้วกูจะไปเหลืออะไรเหรอที่หาย เปิดก็ตาย เออ จบแล้ววะ ก่อนนะนานๆจะแพ้ที